หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มีข่าวจากฟอรัมดราม่านะคะ ละครจีนของโซฮูมาฝากค่ะ ก็บอกว่าผลงานนะคะ เรื่องต่อมาของดิลบานะคะ จะนำทีมละครย้อนยุคนะคะ ประทีปทิวาค่ะมาออนแอร์แหมชื่อ ชื่อไทยเก๋เนาะประทีปทิวา แต่ว่ายังไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการนะคะ ก็เรื่องที่แสดงคู่กับนะคะเฉินเฟยวี่ของพวกเรานั่นเองค่ะ ก็เรื่องนี้จะมีทั้งหมด สี่สิบ ตอนด้วยกันนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มเจ้าภาพก็คือ Tencent Video จากประเทศจีนค่ะ ในไทยก็รอชมกันได้ที่ วี ไทย วี ที วี Thailand นะคะสำหรับเรื่องนี้ก็แน่นอนว่าคนรอเยอะมากๆเลย แล้วก็มียอดจองที่ดีมากๆเลยนะคะ ทะลุแบบหลักล้านไปแล้วหลายล้านค่ะสำหรับละครเรื่องนี้เป็นแนวเซียนเซียนะคะ โรแมนติกแฟนตาซีค่ะ ก็น่าดูอย่างน่าเหลือเชื่อเลย แล้วก็มีนวนิยายต้นฉบับด้วยนะคะ ของคุณหลี่ชิงหรานเป็นผู้ที่เขียนค่ะ ซึ่งก็จะบอกเล่าเรื่องราวนะคะของเหอชื่อมู่ ซึ่งเป็นราชินีภูตผีนะคะ อายุแบบ สี่ร้อย ปีเลยก็คือนางเอกของพวกเรานะคะ สวยโสดเย็นชาสุดๆผ่านโลกมานานแล้วค่ะ ก็แน่นอนนะคะ ใน ตรงที่เป็น วัฏจักรเนาะของจักรวาลของนิยายเรื่องนี้ก็คือมนุษย์ แล้วก็เหล่าวิญญาณร้ายต่างๆเนี่ยอยู่ร่วมกันนั่นเองค่ะ แล้วทีนี้ก็มีความรักความผูกพันนะคะ ระหว่างราชินีผี แล้วก็ทางด้านของแม่ทัพนะคะ ที่เก่งกาจคนหนึ่งอะไรเงี้ยเขามีความผูกพันกันอยู่นั่นเองค่ะ ก็คือท่านแม่ทัพต้วนซูนะคะ คุณนิลบาคนสวยของพวกเรารับบทเป็นเหอจือมู่ค่ะ แล้วก็เหอชีมู่นี่เป็นปรมาจารย์วิญญาณนะคะ ก็เรียกได้ว่าง่ายๆเรียกง่ายๆว่าราชินีผีแล้วกัน มีอายุเบาๆ สี่ร้อย ปีแล้วนะคะ ปกติก็อยู่ที่กุยสู่ก็คือเป็นอาณาจักรวิญญาณทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วนเฉินเฟยวี่รับบทเป็นตวนซูนะคะ ตวนซูเป็นแม่ทัพหนุ่มจากตระกูลขุนนางอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ภายนอกเขาอาจจะดูว่าเป็นหนุ่มโสเอ่อเป็นหนุ่มที่มีความสดใสล่าเริง แล้วก็มีความดื้อรั้นซุกซน แต่ว่าปมชีวิตของเขานั้นก็มีอดีตอันน่าเศร้านะคะ จากการที่ตัวของเขาอ่ะแบบแบบไม่ได้ไม่ได้เต็มใจที่จะต้องไปฝึกในหน่วยล่าสังหารในหน่วยสังหาร ซึ่งจะต้องฆ่าเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะ แล้วเขาเป็นผู้ที่รู้ความลับอันดำมืดเนี่ยมากมายนะคะ ต้องเก็บเอาไว้ ก็เพราะฉะนั้นชีวิตก็มีปมเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ เรื่องนี้ก็เชื่อว่านะคะ แม่ทัพต้วนซูโดยการ present ออกมาผ่านหน้าจอโดยเฉินเฟยวี่นั้นจะเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าบรรดาผู้คนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแนวแบบอุ้ยแต่ละเดี๋ยวจะต้องมาจีบพี่ดิลบาของพวกเรานะคะ <laughs> เคมีน่าจะทะลุจออยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูพล็อตละครนะคะที่เขาลงไว้ที่บน Tencent ดีกว่าค่ะเพราะละครนั้นนะคะก็จะบอกเล่าเรื่องราวของนางเอกซึ่งเป็นปรมาจารย์นะคะภูตหญิงผู้แข็งแกร่งที่สุดแล้วก็มีอายุอยู่ สี่ร้อย ปีนั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นผู้นำแห่งมวลวิญญาณนะคะเมืองผีอีกทีหนึ่ง แล้วก็ทางด้านของนายพลตวนซูค่ะผู้ลึกลับนะคะผู้ซึ่งทั้งคู่มาพบกันเพราะว่า ในเกิดกรณีปรากฏการณ์ของดาบมายามันหักก็เลยทำให้ทั้งคู่มาโคจรมาพบกันนับตั้งแต่นั้นนะคะทั้งสองก็ได้ทำสัญญาแลกเปลี่ยนประสาทสัมผัสทั้งห้าค่ะและนับตั้งแต่นั้นมาทั้งสองก็ค่อยๆผูกพันผูกพันกันด้วยโชคชะตานะคะนางเอกของเราก็เหมือนมีจิตใจอ่อนโยนขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าประสาทสัมผัสทั้งห้าเริ่มมีมันก็เริ่มสัมผัสได้ไงหลายๆอย่างเลยเพราะฉะนั้นจากการที่เป็นราชินีผีที่เย็นชามาเรื่อยๆไม่แยแสต่อความเป็นความตายความรักไม่อะไรทั้งนั้นต่อมาพอเริ่มมีประสาทสัมผัสแล้วเรื่อยๆมาก็ทำให้รับรสรับอะไรได้มันก็เลยมีความรู้สึกขึ้นมานั่นเองนะคะจากนั้นก็มีความรู้สึกว่าโอเคสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสันติภาพของใต้ล่าแห่งนี้แหละให้อยู่ร่วมกันได้เนาะปีศาจผีมนุษย์อะไรเงี้ยเพื่อที่จะอยู่กันอย่างมีความสุขแล้วก็สงบสุขพวกเขาก็เลยจับมือกันนะคะปกป้องใต้ล่าอันงดงามให้อยู่ไว้นั่นเองค่ะรูปแบบนะคะสุนทรียศาสตร์ใหม่นี้ก็จะนำเสนอทั้งดินแดนที่ถูกสมมุติขึ้นมาเป็นดินแดนผีนะคะกุยซืออันลึกลับซึ่งในดินแดนนี้นะคะก็ยังมีกลุ่มที่แบบเออทรยศกันด้วยแล้วก็โดยเฉพาะมนุษย์นะคะที่ผ่านทางชีวิตของพระเอกนั้นก็มีทั้งความรักความเกลียดแล้วก็ความทรยศแล้วก็มีฉากในสนามรบอันโหดร้ายแล้วก็มีเขาเรียกอะไรดีอ่ะมีทั้งสนามรบที่มีไฟครุกรุ่นแล้วก็สนามรบที่เป็นทุ่งน้ำแข็งเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นทุ่งสังหารค่ะแล้วก็ยังมีโลกแห่งดอกไม้ไฟอันอบอุ่นนะคะแล้วก็มีชีวิตชีวาเราจะได้เห็นหลายๆมิติเลยนะคะของสรรพชีวิตที่อยู่ในใต้ล่านี้ค่ะเรื่องราวนะคะจะสะท้อนความทุกข์ทรมานของสรรพชีวิตแต่ว่าด้วยความเมตตานะคะของนางเอกผู้มีพลังสูงแล้วก็ด้วยความรักของพระเอกแล้วก็นางเอกที่ร่วมกันค่ะก็ก่อให้เกิดความอบอุ่นในใต้ล่านี้นะคะก็เขาบอกว่าเรื่องนี้จะฉีกกรอบจินตนาการนะคะของนิทานหรือว่าละครพื้นบ้านแบบเดิมๆของจีนไปในเรื่องแนวของเซียนเซียนเนี่ยแหละค่ะโดยใช้เรื่องราวสไตล์เหลียวจ่ายนะคะที่มีเสน่ห์แบบตะวันออกแบบจีนเลยแล้วก็โลกทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ของการอยู่ร่วมกันได้ดีนะคะของวิญญาณแล้วก็มนุษย์เอ่อก็คือผีกับมนุษย์อยู่ร่วมกันได้แล้วก็สร้างสรรค์นะคะมหากาพย์แฟนตาซีตะวันออกอันงดงามออกมาด้วยกันค่ะในตอนนี้นะคะต่างก็คาดเดากันแน่นๆเลยว่าเรื่องนี้จะออนแอร์นะคะช่วงแบบเออเนี่ยช่วงปลายๆเดือนธันวาคมนะคะหลังจากที่เรื่องคลามพิฆาตนั้นจบลงค่ะคลามพิฆาตก็เป็นผลงานของคุณดิลบากับคุณเฉินชิงฉีด้วยนะคะที่จีนก็ถือได้ว่ากระแสดีอยู่นะเพื่อนๆคนเขาก็ชอบดูแนวแฟนตาซีดูแนวลึกลับแล้วก็ดิลบารับบทนะคะในคลามพิฆาตเองก็เป็นบทที่มีความซับซ้อนเนาะมีสองหน้าด้วยนะคะอาชีพการงานคือหนึ่งนักฆ่าหรือว่าสองเป็นปฏิมากรหญิงนะคะก็เรียกได้ว่าได้แสดงความสามารถเต็มที่เลยส่วนที่เมืองไทยเองนะคะกระแสก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่ากระแสก็ไม่ได้ฟุ้งไม่ได้ปังปุริเย่นะคะคือด้วยด้วยแนวด้วยทีมนะคะของ ของซีรีส์แนวเนี้ยของละครแนวนี้ปกติแล้วที่ไทยก็ไม่ไม่ใช่แนวนี้เท่าไหร่ที่ขายได้ในตลาดนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการสร้างความแปลกใหม่ เพราะฉะนั้นพวกเราไปดูอะไรแปลกๆใหม่ๆบ้างก็ได้ค่ะ ส่วนสำหรับเรื่องนี้นะคะ ประทีปทิวาค่ะ ก็ถ้าจบอย่างนวนิยายต้นฉบับเนาะก็ก็ดีเช่นเดียวกัน เพราะว่าการรอคอยของทั้งคู่ก็มาบรรจบกันนะคะ จนได้จนได้ของคู่กัน แต่มันมีการรอคอยนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าในนิยายก็จบแบบปลายเปิดที่มีความสุข เพราะว่าเป็นปลายเปิดที่รู้อยู่แล้วว่า เดี๋ยวพวกเขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกันน่ะนะคะ ส่วนในละครนั้นก็คาดว่าน่าจะจบดีนะเพื่อนๆ เพราะว่าเพราะว่ายังไง เพราะว่ามีดิลบาแล้วก็มีทางด้านของเฉินเฟยวี่นะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ควรที่จะจบให้มันเศร้าอะไรเนาะ <laughs> พวกเราก็ลุ้นแหละ ลุ้นชอบจบดีๆนะคะ จบอย่างมีความสุขนั่นเองค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามชมนะคะ อย่างปีนี้ผลงานของคุณเฉินเฟยวี่ก็ออกมาสองเรื่องด้วยกันนะ ก็เรื่องเอ่อวาสนาของปลาเค็มนะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีอีกเรื่องนึงเคมีกับน้องหวังอิงลู่เองก็ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ไปดู แล้วก็ตัวของนิยายต้นฉบับมันก็สนุกด้วยไง เพราะฉะนั้นในเนื้อเรื่องที่เป็นไฮไลท์ของวาสนาของปลาเค็มเนี่ยมันก็เลยมีความสนุกอยู่ให้พวกเราได้หัวเราะได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีเวลาก็ไปดูผลงานของเฉินเฟยวี่ได้ในเรื่องนั้นด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรารอดูผลงานนะคะ ของคุณดิลบาที่คู่กับคุณเฉินเฟยวี่ด้วยเรื่องนี้ก็น่าดูมากเช่นเดียวกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ เน้นอีกทีเรื่องนี้นะคะ ที่เมืองไทยก็สตรีมมิ่งพร้อมจีนได้นะคะ ที่ วี ที วี Thailand ค่ะ ก็ข่าวที่จีนบอกว่ามาในช่วงธันวาคมนี้นะคะ ก็อันนี้เอ็ดวานเอาข่าวเนาะมาจาก เอ่อ ไอ ดี Blogger ชื่อว่าข่าวบันเทิงเลยนะคะ ของ Sohu Entertainment ค่ะ ซึ่งอยู่ในฟอรัมละครนะคะ ของวันที่ สี่ ธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะจริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่นะคะ ของข่าวที่เป็นข่าวลือๆกันเนี่ย ของจีนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะจริงนะเพื่อนๆ <laughs> ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ